มือซ้าย หนึ่งใบ
อ่ะอันนี้ดูดูดูสรุปรอบสุดท้าย
น้องเปิ้มเสียงดัง
มี
ครับ
ยีนดำก็ครับ
ฮะ
ยีนดำ
ยินดำ
สามสิบแอลสามสิบ
นี่อยู่แถวนี้เนี่ย นี่อยู่แถวนี้ แป๊บหนึ่งเนอะดูดูดูเลยแถวเนี้ย อ้าว ใส่ที่ละสองใบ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 
ใส่นี่ตรงนี้สองใบ
อ่าจ้ะ
แล้วตรงไหนอีก ตรงนี้
ใส่หมดนั้นใส่ได้ทุกที่หมด จ้ะ
เลือกดูเลยเนอะ
มีทั้งได้ทั้งเสียพอๆกันเลยเนี่ย
อืมมีได้มีเสีย
เอามาอีกแล้วมาตัวเดิมเฮ้ย ไม่พลาดแน่เลยเนี่ย มีความสำเร็จ
ไม่พลาดแน่เลย อืม
อันนี้ เสียแล้วก็ได้ได้แล้วก็เสียนี่อืม
ได้แล้วก็เสีย มีได้มีเสีย
ทุกขลาภ อืมทุกขลาภ
อืม ขอให้ได้มาเถอะ
อืม
ขอให้ได้มาเถอะอะไรก็คือได้มา อ่าตอนนี้คุณหมอได้ตังค์แน่
อืมนี่กบสองรอบแล้วนะ
ๆครับ
น่าจะได้นี่เกี่ยวกับการเงินเลยนะเงินโดยเฉพาะเลยนะอืม
อืม โอเค สรุปแล้ว
สรุปว่าได้แน่นอนได้มากกว่าเสีย
ได้แน่นอน ได้แน่นอน สรุปว่าได้แน่นอนนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับจะบอกว่าคุณหมอชัยโยวันนี้ถูกหวยได้เงินแน่นอนตามคำทำนาย นะฮะ